เราจะเล่นกันโหมด easy นะครับ คือเรามีเวลาช่วงกลางวันที่จะขุด สวัสดีครับ เราอยู่กันในโหมด easy คือถ้าเปิดประตูคือโดนเลย ผมกล้าการันตีเลย ผมเคยเล่นมาแล้วเมื่อ part ที่แล้ว เราขุดลึกอยู่ เราผ่านมาทั้งหมด4คืนอันนี้คือที่สอง หมดแล้ว ต้องรอ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เล่นเกมอยู่ ฮะ เอาไปว่าคลิปเนี่ย ก็จบไปเพียงเท่านี้ดีกว่า คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ